ชนะด้วยสกอร์ 3-0 แบบ clean ๆครับ โดยตัวของ E Arena
โอ้จังหวะสุดท้ายครับฟลอเรนติโน่ฮะ ล้ำขนาด
ล้ำขนาดล้ำล้ำ
ล้ำปลาล้ำปลาเหลือ
ล้ำปันเริ่มปันเหลือนะนึกคำไม่ออกกันเจ้า
ลำใบลำเงา
เอ้ยแปลว่าอันอย่างอ่ะ <laughs> อ๋อนะโอ้โหรำอร่อยจริงๆ
ลำแปลว่าอร่อยบ้าอร่อยบอประมาณนั้น
นี่ฮะรำดี มีชัย
หมูไม่ หมูกิน
<laughs> จะหมูกินก็กระไรอยู่
สมัยก่อนมันเป็นลำไม่ดีหมูไม่กินไง
ใช่ โอ้ก็ต้องชมครับจังหวะในการเข้าวันนี้ E Arena นะครับคืนฟอร์มจากเมื่อวานเลยฮะ
เล่นคลีนกว่าจริงๆครับโดยเฉพาะในเกมสุดท้ายนี่ค่อนข้างชัดเจนว่า
ครับ
ทางของฝั่งฟูเซนนี่น่าจะมีความสั่นคลอนเกิดขึ้นประมาณหนึ่งด้วยแต่ EA ยังนิ่งอยู่ครับ ลงโทษได้ทุกจังหวะเลย 3-0 ครับในซีรีส์นี้ กระต่ายได้คลั่งต่อฮะ
ใช่ครับกลับมาคว้าแต้มได้หลังจากที่สะดุดจากไฮดราเมื่อวาน ส่วนฟูเซนครับพ่ายแพ้ไปอีกครั้งหนึ่งและเป็นการแพ้แบบ 0-3 ด้วย ตอนนี้ก็จะเป็น E Arena นะครับที่กลับไปขึ้นที่ 2 ต่อ
ใช่แล้วครับ
ชั่วคราว เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ คู่สุดท้ายบุรีรัมย์จะเจอกับเบคอนไทม์
ด้วยจำนวนเกมด้วยอะไรด้วยเนาะในคู่นี้นะฝั่งของ eArena กับ Full Sense
ครับผม
ทำให้คะแนนนี้นี่มีผลอย่างมากครับสำหรับ eArena ก็จะปลอดภัยจากการโดน
ใช่
Full Sense ขึ้นแซงแน่นอนนะฮะในอย่างน้อยๆ2เกมถัดไป ดูกันสักนิดหนึ่งครับสกอร์เป็น 12-5 ในเกมที่
ครับ
3 นี้นะฮะ แล้ว damage ค่อนข้างจะแชร์กันเยอะมากเลยครับ ทั้งเนแกนทั้ง QQ และ SRY รับไปคนละ 22 จุดกว่าๆแล้ว
นี
SRY เกิน่ไปมุ้ยแมตช์นี้ MVP 3 เกมไปเลยเหรอครับพี่ชาย
เฮ้ย 3-0 กับ MVP 3 รอบครับเนี่ยและลำทีเดียวเก็บไปสยอง
โอ้
2 คนเลย เนี่ย 4-3-5 สกอร์ที่เกิดขึ้น
ครับ ตึงเกินพี่
ฟลอเรนติโนของเขา
MVP 9.3 แต้มครับ damage 24.2% และส่วนร่วมกับเกมครับ 75%
ครับผม นี่คือ EASRY
นะ ไปโดนโซโล่ไปทีนึงนะ
ใช่
แต่ขนาดหลังจากนั้นมาก็คือยังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมครับ
นั่นแหละครับก็ยอดไม่เคยทิ้งกันยอดไปเยี่ยมเสมอ เห็นเพื่อนป่วยไม่ได้ยอดนี้
โอ้ยเอาตะกร้าผลไม้ไปโรงพยาบาลเลยเนอะ
ยอดเยี่ยมตลอด ครับผมเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าอาหารบำรุงสุขภาพ
รับขวัญกันสักนิดนึง
ซุป ไก่รังนกอะไร <laughs> ครับอ่ะก็
เข้าได้นะครับ
จบคู่2ไปคู่แรกนี่ก็คือดึงกันอยู่4เกมคู่2 3-0แต่ว่าสถิติเนี่ยที่เราเห็นก่อนนั้นคือมันไม่มีคำว่าเกม0นะ แต่ตอนนี้กันเกิด
แต่
3-0 ขึ้นแล้วก็
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ยินดีกับเฮียโก้นะที่ได้ภาค 3-0
กะเขาบ้าง
กับเขาบ้าง
แต่กลับมาลากยาวตลอด
ครับผม
ฮะ แต่ก็แน่นอนครับสำหรับเกมในวันนี้สนุกสนานนะหลายเกมแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเกมแรก ที่ยาวมากๆ แล้วผมว่ามีจุดให้วิเคราะห์เยอะ
ใช่
เกมที่ 2 เองก็เหมือนกันที่ฟูลเซนนำมาเยอะมากทีเดียวก่อนที่
อืม
EA จะแบบม้วนเดียวจบ มีเรื่องมี detail ให้ไปทำการบ้านให้ไปแก้ไข
อะฮะ โอ
ในฝั่งของทีมแข่ง
้ อือฮึ
และในส่วนของบรรดาแบบนักวิเคราะห์ทั้งหลายหรือแบบ content creator ทั้งหลายผมว่ามีอะไรให้เจาะเยอะเลย
เฮ้ย
ในแมตช์นี้ถึงแม้สกอร์มันจะไม่ได้บอกแบบนั้นสักเท่าไหร่นัก
อา เออ
ถ้ามองเผินๆก็ตาม
อืมคือเป็น3เกมที่ไม่ได้แบบเป็น3เกมที่สบายสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ eArena โดยเฉพาะเกม2
อืม
ที่เขาคิดว่าแบบหลายๆคนดูแล้วทรงน่าจะแย่โอกาสแพ้สูงมาก
อืม
แต่เขาก็ยังพลิกกลับมาได้นะครับมีแบบแมตช์ไหนเกมไหนอยากจะทำ breakdown เลยไหมเดี๋ยวเขาติดต่อมาแล้ว
ตั้งแต่กลางซีซั่นเลยเหรอใจเย็นก่อนวาง
<laughs>
มันต้องรอแบบแมตช์ใหญ่ๆที่ชอบชงรอบชิงอะไรงี้มอง
เออ อืมนั่นแหละก็รอติดตามผลงานของเฮียโก้กันไปนะครับสำหรับการทำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรล่ะ
breakdown ผมชอบดูมากดูละเอียดดี
<laughs> แล้วก็ไม่ใช่เบรกแดนด้วยเพราะเต้นไม่เป็นเฮ
ครับผม้ นะ ก็เป็นคู่ที่2ที่จบไปแล้วนะครับเหลือคู่สุดท้ายไฮไลท์ของวันนี้นะครับที่ทุกคนรอคอยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับเจอกับเบคอนไทม์
อืม ห้ามพลาดนะฮะคู่นี้
แม้ว่า ฟอร์มบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ในเลกแรกครับจบไม่ค่อยสวยแต่นั่นแหละคือบุรี
แล้วแบบแทบจะปาฏิหาริย์คือชนะรวดจนทำได้ เพราะฉะนั้นเรื่องความฟอร์มแกว่งเนี่ย
ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆสบายใจ แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนๆเริ่มคุ้นชิน <laughs> ว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลงครับ ขอให้มันขึ้นในจังหวะที่ถูกต้องก็พอ
ถูกต้อง ก็ย้ำอยู่เสมอครับท้อมิให้ลิงถือ
นั่นนะสิ
ความหวังยังมีเสมอถ้าคุณยังมีความพยายาม
ถูกต้องครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม เพราะฉะนั้น รอดูกันต่อไปในแมตช์ถัดไปครับ ฝั่งของเบคอนไทม์เนี่ย ค่อนข้างที่จะแต้มพุ่งกระฉูดอยู่ในซีซั่นนี้
ใช่
ถ้าเกิดมันมีอะไรช็อก cinema ขึ้นมาน่าจะมันครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของผู้ชนะกันก่อนและ